สุดๆโคตรงูพิษ
เฮ้ยคน
เฮ้ยมีใครได้มั่งเนี่ย ไปดิ
เจออะไรวะ
ผมไม่มีปืนนะ พี่พี่เล่นกันเลยนะ เกมนี้
<laughs> กูอยากจะบอกว่า <laughs> กูก็ไม่มี
เออ
เฮ้ยนั่นคนป่ะน่ะ
เล่นกันเลยเด้อ
ลูกซองอิสเรียวอ่ะ
คนนั้นน่ะ
เอ้ยมีมินิละ
บอท
บทมันต้องมีปืนให้ดิวะ
มีทอมกันเลยครับ
ข้างหน้า
บอท
บอทก็เฮียละคนเนี้ย
ไม่เอากูนะบอท
โลกิโลกิ โดนตีนโดนตีนโดนตีน
ตู้รวยวะพี่
อืม
เหี้ยเหมือนกูมาฟาร์ม
พี่เพิ่งได้จากบอท
เออ เหมือนมาฟาร์มเศษขยะ
ไป
ทั้งสองอยู่ปะ ตายยังเนี่ย
ชั้นสองพี่ชั้นสอง เอ้าไม่โดน ชั้นหนึ่งนะพี่
ตายตาย
ผมขึ้นรถไม่มี
เป็นแผลนะ
นะโม
โอ้ยไป
เจอเลยเจอเลย
เฮ้ยทับหัว
เอ้าหัวมันขาดไหมนะ
ไปบนตึกชั้นสองเจ็บมากเจ็บมาก น้องน้องน้องเฮ้ยข้างหลังมา นี่มันโคตรสวยกูบอกเลย
<laughs> เปิดหัวบอบ
แม่งเสิร์ชหน้าไปเลยแบบบึ้บไปเลยอ่ะ เขาเรียกว่าเปิดหน้าผากเปิดโงเฮง
พี่เจอของ เอาป่ะ
พร้อม
คุณคุณแปดเหลือครับ คุณแปดเหลือครับ
เอา
พี่นัทมี เอ็ม เค อ่ะ
ไม่พี่คุณแปดเนี่ยมีนี้ด้วย
อยากเล่นเอสอาร์เดี๋ยว
Awesome.
เฮ้ยโคตรนิ่งโคตรนิ่ง โหถ้ามี cheek pad ว่านิ่งเลยอะพอๆมินิเลยอะ
เฮีย อย่างเอาอย่างเอา
ได้ cheek pad หรอ
อย่างเอาผมบอกเลย
เฮ้ยดูดิโคตรนิ่งอะ อุ้ยอุ้ย
พี่ยิง
ยังยังอีกหลังบ้านนี้หลังบ้านนี้
ไม่ไม่ใช่หลังบ้านเหลือง
ลงมา เจอ เอาหายบ้านนี้บ้านนี้
ชั้นสองปะ น่าชั้นสอง ชั้นหนึ่ง
เน็ตเน็ตเน็ตอุ้ย
ขึ้นบันได <laughs> มันเป็นคนบอกกูไม่บอกว่าเป็นเน็ต
ไม่ กูจะเนตตอนแรกกูจะกูจะเนตไม่ใช่
อ๋อ
กูไม่รู้มันปาลงมาเข้าใจปะ กูอาจจะเนตกูกำแล้วเมื่อกี้
อ๋อ กูคิดว่ามันบอกว่ามันเน็ต อุ้ยเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ก่อสามเต็มพี่
ไอ
เอา
เอ้า
แฟนตัวยงกลับมาแล้ว
ไปพร้อม นุกขาซิ่งไป เดี๋ยวนี้มันก็ขับรถดีเหมือนกันนะเนี่ย
กูขับดีนานแล้ว
เอาเหรอ
ต้องไม่เปลี่ยนรถว่ะ กูจำได้มีรถดอมอยู่
แบบไหนถึงเรียกว่าขับดีอะครับผมอยากรู้อะ ต้องแบบไหนอะพี่แบบแบบมือโปรอะอยากขับรถแบบแบบแบบมือโปรอะพี่ทำแบบต้องต้องขับแบบไหนครับ
นี่ไงดูพี่ไว้ อย่าไปดูไอ้นัดก็พอ
เฮ้ยข้างหน้ารถระเบิด
ใช่ใช่
ไปพร้อม เคาะแบบเคาะสวนเลยอะมาเด็
อือหือ
สุดปะ แบบโผล่มากู reflex เลยกู reflex แบบโบ๊ะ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 เลยอะ
สุดๆก่อนเข้าก็ขอทุกครั้งอ่ะ ขอท้อ
ดู การ reflex ด้วย
สุดๆไปไปต่อมีแฟนกัน
เฮ้ยมันมีน้ำมันว่ะ เก็บน้ำมันมาละ
อูเชี่ยเกือบดาวไม่ดาวอ่ะเออใจ
อืมไม่เก็บผมแบบสโมกอยู่อะ
เอ้ยนะเดี๋ยว พี่ไปชนหินนะต่อ
ได้ได้สโมกเผื่อไว้ครับพี่
ได้ได้
เอาหัวเนาะ
เหลือบ้านพี่บ้าน
โอเคเหลือบ้านละ อิสระเราแป๊บพี่ไปชุบ ไปพี่ชุบได้แล้วละ โอเค
งั้นผมดึงแล้วพี่ชนเลยก็ได้ชนกัน
ใครชุบวะ
ถ้าสอง
ได้
สองคนเลย
ดึงแล้วพี่
ได้ได้
อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
ได้ได้
ตายหมด
ขอบคุณคร
ได้ยินจัริงมันจะเป็นมันเป็นเสียง
บ
เดี๋ยวพี่จะแบบหายใจแบบพี่
หายใจ
อ๋อ
หายใจไม่ค่อยสะดวก
อ๋ออย่างเงี้ย
อ๋อ
แปลกๆอะพี่
อันนั้นไม่ใช่ละไม่ใช่การหายใจละ
เฮ้ยนุ๊ก
กูกูกูใกล้จะไม่หายใจแล้ว
รอก็อยู่
เอากูไม่ลงหรอก
กูเนต
มีแต่มีแต่ลิฟต์ใช่ไหมพี่ที่เอาลง
กูปั๊มยาอยู่
ขอบคุณครับ
กูเนตกูเนต
มันมาฝั่งไหนพี่
เน็ตไงก็ได้อย่าโดนกูก็พอ
ซ้ายขวา
อยู่นี่อยู่นี่นอนมันอยู่ในนี้
ซ้ายขวา ไม่มันจะมาเด็บไหนซ้ายขวาจะได้ล็อกให้
ยังไม่มามันมันยังไม่มา
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยยังมีอีก
ตรงไหนอ่ะ
ไกลไกล
น่าจะแถวแถว mark นี่เดี๋ยว mark ให้แถวแถว mark มึงลืมสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเลย
สวยสวย
ชุบพี่เถอะพี่ไหว้ล่ะ
ก็มึงดูว่ายน้องกันทำไมวะ
ฮะ
ว่ายน้องกันทำไม
เคารพ respect เฮ้ยเป็นระเบิดนะน่ะไอ้เชี่ย ไอ้พวกนี้แม่งไว้ใจใครไม่ได้จริงๆว่ะ
ไหนนะพี่
กูคิดว่ากูจะขับรถไปฆ่าไอ้พวกนั้นให้หมดเพื่อเป็นการโชว์ให้พวก
พี่ได้ยินปะ
เข้าหัวเข้าหัว
มันรู้ถึงความน่า
ผมได้ยินอ่ะอ่า อ่า
อืม
Watch out!
อ่ะ
อืมใช่เฮ้ยเอาเรียบร้อยแบกมันไปอิสระ
อ๋อ
จะโชว์ให้มันรู้ถึงความน่ากลัวของซุปเกียนว่ะไอ้สัส
ต่อยิงยางนี่ต่อยิงยางนี่
ส่องไปเหรอ เชี่ยกูคิดว่าจะไปไอ้สัส กูก็จอดรอไปดิกูรองูพิษชัด
ทัศนัยอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยยิงกูล่วงเลย
พี่นุ๊กไปช้ากันไปพี่โอ้พี่ช้ามากเลยอ่ะ
ทัศนัยแม่งอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยอยากให้กูเจอนะ มึงไปชาร์จมาดิ
ๆอ่ะเชี่ยยิงยางหลังกูแล้ว
ตรงไหนน็อกอ่ะ
ตัวไกลฝั่ง
หินมา
Watch out!
ซ้ายนะ ไม่ใช่
อ๋อนั่นตัว
ไอ้สองมัน
ไม่ใช่
สไน
มีตัวฝั่งขวาด้วยไม่ใช่เหรอวะ
หินมี มีมีขวามีตัวหนึ่งพี่ใช่ใช่
ใช่ปะ เอ้ยมันซัดกันอยู่
Watch out!
อ๋อซัดบอท
หลังหินนี้พี่หลังหินนี้ ตัวขวา
Watch out!
สไนนั้นอ่ะ
มาเถอะกูซัดหน้าตาแตกว่ะ รีเฟกกูนะ
แต่มึงก็โยนอ่ะพอกูไม่ฆ่ามึงก็โยนอ่ะ
มึงคิดว่ามันจะเอากูลงเหรอ มาดิ
ไหนอะมาดีอะไหนวะ
หลังหินไงที่กิตดาบอกอ่ะนั่นเนี่ยลูฟิลอะไรน่ะ ที่ยิงมือ
ดูฟิลนี่คล้ายๆกับที่เติมอะ
ไม่ใช่นั่นมันรีฟิล
อ๋อ
ใช่วะ อะไร
แล้วที่ใส่ในตู้ปลา
นั่นมันคนละฟิล
แล้วที่ปิดตอนกลางคืนนะพี่
อะไรวะ
อะไรวะ
นั่นมันเคอร์ฟิว
เคอร์ฟิว
อะไรวะ อะไรวะ
ไง กูเข้าใจในทุกๆคนนะมึงก็คิดดูดิต่อ
อ๋อที่
ที่มันปิดตอนกลาง
ให้ทุกคนมาจะ
ที่เป็นแมวส้มๆใช่ปะ
คืน
กาฟิว
นั่นมันกาฟิล
อันแน่
อะไรเขาคิดกันอยู่
อ่ะคิดไปคิดไปคิดไปนะ
ที่ภาค PUBG ป่ะ
เฮ้ย
เป็นไงวะ
พี่ดิวอันนั้นพี่ดิว
Marked a location.
อันนี้มันแซฟฟิล
เออ เฮ้ยซัฟไฟไม่ได้สัตว์ ไอ้นี่มาแหวก
ไม่ได้เหรอแซฟฟิลเอาไม่ได้นะ
หรือว่าที่อยู่วอลนัทอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีนะจ๊ะ
นึกไม่ออกเหี้ยอะไรวะ
สวัสดีปอยครับปอย
นะ
คนนั้นใครอ่ะ
นั่นมันในกิว
สวัสดีน้องปอยนะครับ
อ๋อ
สวัสดีท่านชนกครับ
ที่ย่างในกระทะใช่ไหมร้อนๆน่ะ
นั่นมันเนื้อวากิว
มีรถมีรถวิ่งอยู่ตรงนี้ล่าสุดนะ
อืมโอเค ที่ใส่เวลาเจาะหูป่ะ
ยังไงวะ
อืมจบแล้ว
ไม่อะไรอะไรไม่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 
อ๋อนั่นมันจิว
อืม
ไม่ไม่ไม่
มันก็แบบมันเวทอิวอ่ะมันเวทติวติวอ่ะ
อะไรอะไรติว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 นะพี่
ที่ที่เอานิ้วแหย่เข้าไปปะ
เย้
เอ้ยไม่ใช่มันที่ที่เขาแบบว่าแบบจ้างอาจารย์สอนพิเศษว่าอะไรอย่างงี้เอ้ยหานิ้วแหย่อะไรน่ะ
ติวแย่เลยอ่ะแม่งโคตรเถื่อนเลยว่ะ
อะไร แล้วสอนหนังสือสอนหนังสือว่า
นั่นมันการทำแบบสยิว
อ๋อชาวยิวชาวยิวใช่ไหม
ว่ายไปติวไงไปติว
อ๋อ
แล้วถ้าเติมไม่โทรล่ะ
อ๋อติ๋วติ๋ว
อืมติว อืม นั่นมันคือการติว อืม จะไปสระอีแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยหลังหลังมันเนินขวา
อืมไปสอง
ไอ้ควาย กาก
เอาด่ากูทำไมแค่กูหาไม่เจอ ไอ้ไหนสองด่ากู
ไม่ผมด่าตัวเอง
กระจอก
ผมด่าตัวเองตรงผมมาร์กเลยตัวเดียว
ไอ้นุกอะ
เชี่ย
มันปั๊มยาแล้วมากมากหาเดียวตอนแรกอ่ะ อืมสวย
โห
หัวแตกไปหนึ่งเม็ก
ต้นขวาตัวนึง
จับจับอะไรวะพี่พี่อ่านชื่อให้แบบชื่นใจหน่อย
จับมาติวหรือเปล่า ลอย
โอ้ยเฮียมีสี่ตัว แม่งจะเท่อยู่แล้ว
กดให้กดให้คุณคานมา
แต่ตัวเดียวแล้ว
ขวามีนะระวัง
กดให้กดให้
กิษณาเล่นเลยก็ได้นะเขาน่าจะชุบได้มาสองคน
เลยพี่ผมต้องชมพี่วะ
ไปเลยเลยเลย ไปตายเลยไปตายเลย
เล่นเลยต้องเล่น ชุบไม่ได้
โอเคพี่ปล่อยตายพี่
ไปตายเลย เออไปตายแล้ว
ชุบได้ชุบได้แต่เล่นก่อนไม่ชุบได้แต่เล่นก่อนเล่นก่อนโอ้เดี๋ยวเดิน
โอเคพี่
มาตามแล้ว
เนินชิดเนิน
เล่นก่อนแป๊บนึง
เอาให้อยู่
เออชิดเนินก่อน
อืม มันฟรีอะ
นั่นแหละ
ใช่
ชุบได้แต่ต้องเล่นก่อน
จับหอยจับหอย
อยู่เนินซ้ายพี่
เพราะว่านี่มาช้า
เฮ้ยนี่มันในหอยปะเนี่ย
อุ้ย
เอ้า
ออกไปไม่ได้
มีตัวขวาในสโมกกฤษดาพี่ได้ยินเสียง
ผมทำการระเบิดนะพี่
กดปั้น
ปูนแตกมีนะ
โอเค
ตุ่มน็อกหนึ่ง เฮ้ยไม่น็อกว่ะ
เอ
มีตัววิ่งขวา เออ
ไป
ปาร์ตสีโท
คิดดีไม่ได้เลย <laughs> ก็เราไม่ใช่คนดีไง
ทีมแม่งอะไรวะ
และพี่ก็ไม่ใช่คนดี
หลังเนินนี้มี
แตกไม่เห็นว่ะ
ไปเดี๋ยว
ดาว
ไปปะ เกลียดเรา
หลังเนินนะพี่แต่ปูนแตกมี
มันแตกน็อกตรงนี้
Watch out!
ให้ไปสองเม็ด
อ่าปลาปูนแตกดีกว่าพี่พี่นุ๊กขับได้ปะสองน้ำความยาวอ่ะ
มันอยู่ตรงหินนะอยู่หินนอกอยู่หินนอกนี้
กลับไปปูนแตกเหรอ
อ่าปูนแตกปูนแตกปูนแตก
Watch out!
หินนอกนี้
เออจะ ชนชนไปปูนแตก
Watch out!
เบี่ยงขวาเลยนะ
Watch out!
อยู่หินนอกนี้นะ
ใช่ใช่
Watch out!
เออเออ
ทิมซ้ายก็ได้พี่ขวามี
มาสโมกมาสโมกจะไปชุบ
ขวาหลัง หิน
ได้ได้
Watch out!
ไปชุบ
Watch out!
พี่เราให้มันชุบกันก่อนปะ
ได้ได้
ป้ามันวิ่งข้ามไม่ได้วิ่งข้ามไม่ได้วิ่งข้ามไม่ได้ตรงนี้
ชุบก่อน
Watch out!
<laughs>
พี่ผมเนียนนะ
ผมเนียนเหรอ
<laughs> เนียดเนียดพี่เนียด
ผมเหนียว ผม
อ๋อ
เอ้า
เหนียว
น่าจะเป็นเนียน
ไม่นั่นมันตัว
ผม
เนียน
น็อก
เหนียว
เนียนผมเนียนนะผมเนียนนะ
ตัวน็อก
เนินหลังว่ะ
มันแรกก็บอกไอ้บัตรแรก
เจ็บหัวอุ้ยตัวใกล้
อุ้ยมัน
Watch out!
มัน
เฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะ
แอบบนหลังคาพี่
ตัวไกล
โดนตัวบนเนินเลย
ไม่เอ้ยไม่ใช่ผมโดนชุดเดียวหายเลยอ่ะ
อ้าว
ว้ายตัวใกล้พี่ตัวใกล้มีตรงนี้
ต่อให้ เออพี่สมองให้
ได้แล้ว
ตัวเนียน
ตัวไกลดาวหนึ่งกำลังดึงเงินพี่เหลือตัวใกล้
ตัวไกลคือเนินใช่ปะ
อืม
Marked a location.
ใช่ใช่เนินดาวหนึ่ง
ได้พี่ถือกีบึกอยู่
เนินดึงกันเสร็จแล้วนะ เนินดึงเสร็จแล้ว
อยู่กลางวงว่ะ
ต้องมามาละ พี่ไปเล่นขวา
ดึงได้ปะ
ได้แล้วได้แล้ว
เติมไม่ได้ไม่มีรถอ่ะ
เอานะพี่เอาปะ
ไม่กล้าเล่นกูหรอก ได้พี่ขอสามวิ
เฮ้ยเพื่อนมันเติม
เข้าบ้าน เดินอยู่
โอ้ยพี่ผู้หญิงพี่ผู้หญิง
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงเหรอจ๊ะ
แบกดิแบกดิแบกดิ
จริงเหรอจ๊ะ
อุ้มดิอุ้มดิ
สวัสดีครับ
ขอต่อยโอ้ยเปลี่ยนจากต่อยเป็นกอดได้ไหมจ๊ะ
ว่าไงครับ ชื่ออะไรอ่ะ
พี่เขาจะเจรจาแล้วอะ
ชื่ออะไรอ่ะ
อย่าปาเจ็บ
เจ้าจ้าเจ๊
พี่เขาเจรจาอ่ะเออ
ฆ่าทิ้ง
ไม่รู้ว่ะ
เราเหลี่ยมสุดแล้วเหลือผู้หญิงไว้คนเดียวเว้ย
ได้รู้ว่า
ใช่ใช่ใช่พี่ต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนั้นเหลือแค่ผู้หญิงไว้เหลือแค่ผู้หญิงไว้
พี่พี่พี่ผู้หญิงผู้หญิงใส่ชุดเขียวพี่คนอื่นไม่ใช่ผู้หญิง
เหรอคนอื่นตอนนี้มากันหนุ่มๆเหรอครับ
ดักอยู่กูดักอยู่ ตัดเลย
ผู้หญิงใส่ชุดสีเขียวอ่ะกูไม่รู้นะพูดกูพูดแค่เนี้ยผมไม่รู้นะผมใส่ผมไม่รู้ว่าผู้หญิงใส่
ขอบคุณนะทุกคนครับผมยี่สิบสตาร์นะครับ
ไอ้นกสั่งครับสั่ง
ชุดสีเขียว ไม่ ไม่ได้พูดเฮ้ย ไม่ใช่ จะฆ่ากูแล้วเขาจะฆ่ากูแล้วเพื่อน
เจ็บมากหนูโคตรเจ็บ
แล้ว เก็บผู้หญิงไว้คนเดียวเหรอ เออเออเพราะว่ามันเหลือสามเหลือสี่เหรอแล้วก็ขาดคนเดียวดิ
ขาดคนหนึ่งไปไหนวะ
พี่เขาเหลี่ยมแน่เลยวะเขาเหลี่ยมคืนแน่เลย
เองดักไว้เองดักผู้หญิงไว้ เดี๋ยวกูดักผู้ชายก่อน
จะเหลือ
เฮ้ยขาดขาดอีกตัวหนึ่งอ่ะ
มันต้องหาตัวหนึ่งดิ ใช่มันต้องหาตัวหนึ่งก่อน
เออดิถ่ายอีกตัวด้วยก่อน บ้านยาวปะวะ
สองผู้หญิงวิ่งรอบสอง
พี่ พี่เคลียร์แล้ว
ไอ้นัททำเสียงหื่นนะทำเสียงหื่น
พี่เคลียร์แล้วผมไม่เกี่ยว
ไอ้นัททำเสียงหื่นวะ
พี่พี่นาทำเสียงขึ้นว่าไงจ้าน้องสาว
เออ รู้สึกจ้า
ไม่ได้ยินเสียงผู้หญิงแล้วทำเสียงหื่นเลยอ่ะเออ
รู้สึกจ้า
ว่าไงจ้าน้องสาว
อ้าว เผ็ดเกินนะเผ็ดเกินตายแล้วนักวงแล้ว เกี่ยวไม่คิวกูด้วย
กูจะหลุด ว่าไงจ้าน้องสาว
ตายตาย
ไอ้เหี้ยอีกตัวหนึ่งมันหายไปไหนวะเนี่ย
ผู้หาอีกตัวเนี่ยเพื่อเราที่จะได้ออกไปคุยกับผู้หญิงอย่างสง่าผ่าเผย
ผู้หญิงอยู่นี่ผู้หญิงอยู่นี่
เอ้ยเรียกข้างหลังมึงเนี่ยใครเนี่ย
ผู้หญิงไง
เอาเหรอแล้วใครปาไฟใส่กูอ่ะ
เออ
ไม่รู้พวกพี่เปล่า
เอาไม่ใช่พวกมึงใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่อยู่ข้างล่าง
กูเจอแล้ว
ไม่ใช่
เออแต่คนเดียวแต่ผู้หญิงเอาไง
ไม่รู้พี่คุยกันเองเลยพี่จัดการกันเองเลย
เอาไงกับเขาดีสอง
เอาไงหนูเอาไง
ผมผมขอดูอยู่ห่าง
เอาไง มาเจรจาดิ
เขาเก็บแรงเหรอ ขอเบอร์ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวจะ
หมายถึงเบอร์ห้องเหรอพี่
ๆพี่เปิดไมค์ดิเขาเปิดไมค์คุยอยู่อะเอาเลยเอาเลยพี่คุยเลย
สวัสดีครับ
พี่คุยเลย
สวัสดีค่ะ
ผมเป็นผู้ช่วยพี่ดีพี่
จะให้หนูกระทะกับใคร
สวัสดี สวัสดีค่ะ
พี่ อย่าทำเสียงกันดิพี่ต้องบอกสวัสดีค่ะพี่สวัสดี
ท้าใครจิ้มเลยครับ สวัสดีครับ
หนู
ค่ะ
ไอ้นี่อ่อนสุดครับ
จะกระทะกับน้าสอง
อ่าไปสองไปสองไป
จะท้ากับสองเหรอ โอเคเอางี้ดีกว่าถ้าเธอแพ้อะ ต้องเธอต้องไปบอกรักเธอต้องไปบอกรักนะ ว้าว
ไปไปไปบอกรักใครค่ะ
เธอแพ้อะ บอกรักสองไง
ไปบอกรักน้าใช่ไหม ได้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 
ใช่
อ่า
ไอ้สองเอาให้ชนะนะเอ้ยแป๊บนึงถ้าเธอแพ้เธอต้องไปบอกรักนะ
พร้อมนะ อ่าพร้อมนะ
ได้ได้
สองหนึ่งนะ
พร้อมค่ะพร้อม
อ่ะ เอ้ยมีมีน้ำปะมีน้ำปะมีน้ำปะครับ
หนึ่งสอง ไม่มีค่ะหนูไม่มีอะไรเลย
เริ่มไปมา
เดี๋ยว
มาอ้าวชนะผมพี่ เนี่ยพี่ผมชนะ
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย